ครับ
เอามาดูเรื่องของการเลือกคณะ
เลือกคณะเลย
แล้วก็การคัดคนเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะในระบบที่สมัยก่อนเรียกว่า
ครับอาจารย์ครับ
entrance
ครับ
ต่อมามาเปลี่ยนเป็น admission นะ admission มันก็ต่างกับ
ครับ
entrance ตรงที่ว่าไปเอาเกรดเฉลี่ยมาคิด
นี่
ไปเอาอะไรในโรงเรียนมาคิด
ครับ
เหตุผลเดียวเลยก็คือกลัวเด็กไม่เรียน
ถูก
เพราะว่าเมื่อก่อนนะเด็กไม่ต้องเรียนอ่ะ
อืม
ก็สอบ entrance ก็ไปติว
ครับ
ติวมันก็ง่ายมันสอบได้อยู่แล้วไม่ต้องเรียนหนังสือโรงเรียนก็สอบได้
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้นบางคนก็อยู่ม.4 ก็ไปสอบเข้ามหาลัยได้
อาจจะ
สมัยก่อนอยู่มศ.4 ก็เข้าได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่ต้องเรียนไปติวเอาอะไรเอาไปสอบ
ติวแล้วก็สอบเทียบเข้าไปนะครับมันก็
ครับครับ
เขาก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็อยากจะดึงเด็กไว้ในโรงเรียนก็เลยทำเป็นระบบ
ครับอาจารย์
admission
อ๋อครับ
นะครับอันนั้นคือที่มา
ครับ
ผมก็คลุกคลีกับระบบ admission มานานแล้วก็เคยเป็นกรรมการตรวจสอบ
ครับ
อันนี้ของระบบ admission
ครับ
มันเป็นเรื่องแปลกฮะไอ้เรื่องของการเลือกคณะเนี่ย
ครับ
เด็กทุกคนเนี่ยจะคิดเหมือนกันว่า
อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าตัวเองมีคะแนนเท่าไหร่
อ่า
เอาคะแนนของตัวเองไปเทียบ
ครับ
ไอ้ใบคะแนนสูงสุดต่ำสุด
ครับ
อาจารย์เคยเห็นไหมใบใหญ่ๆ
ของปีที่ผ่านมาเคยเห็นอาจารย์
ก็ต้องของปีล่าสุดด้วย
ปีล่าสุด
ไม่รู้ว่าทำไมถึงคิดกันอย่างนี้นะแต่ที่ทำกันก็คือไปเอาใบคะแนนสูงสุดต่ำสุดปีล่าสุดมาดู
ครับ ครับ
ดูเสร็จไอ้สูงสุดไม่สนใจหรอก
สนใจต่ำ
ต่ำสุด
ครับ
แล้วก็เทียบเลยว่าไอ้ต่ำมันกับต่ำค่านะใครต่ำกว่ากัน
ใครต่ำกว่ากัน
ถ้าเกิดว่าเราคะแนนต่ำสุดของเราสูงกว่าของเขา สูงกว่าคณะ
<laughs> ครับ
เราก็เชื่อว่าเราจะสอบเข้าได้
อืมถูกครับถูกครับ
ถูกไหม ยิ่งสูงกว่าเยอะๆสูงกว่า 5% ยิ่งมั่นใจ
ยิ่งมั่นใจอ่า
แต่ถ้าเผื่อเราต่ำกว่า เราก็ไม่มั่นใจ
ไม่เลือกแล้ว
เราก็ไม่เลือก
ครับ อ๋อ
อาจารย์คิดว่าอย่างทันตะ
ครับ
มีคนเลือกเยอะไหม
เยอะฮะอาจารย์สาขา
ใครๆจะคิดว่าโอ้โหมีคนเลือกเยอะ
ครับ
มีคนเลือกน้อยมาก
อ่า
ทำไมเขาเลือกน้อย
นี่แสดงว่าอาจารย์ต้องมีหลักการแล้วทำไมฮะอาจารย์
ก็อย่างสมมุติว่าเราไปดูคะแนนทันตะปีล่าสุดเนาะมัน
ครับ ต่ำสุด
ต่ำสุด
ครับ
70% สมมุติ
ครับอาจารย์
73% เราสอบได้ 37%
โอ้โหเราจะกล้าเลือกไหมไม่เลือกอะฮะอาจารย์
เราจะเลือกไหม แล้วไอ้คนที่ <laughs> ใช่ไหม
ฮะ
แล้วไอ้คนที่สอบได้เกิน70มันมีสักกี่คนในประเทศ มันก็น้อยไง
<laughs> เออลืมคิด
เพราะฉะนั้นใช่ไหม
ถูกฮะ
คือเขาเจียมตัวเขาจะไม่เลือกกันหรอก
อ๋อ อ่าโอเค
การเลือกมันเป็นเช่นนี้
ครับ
ทีนี้มาดูการคัด ดูฝั่งเลือกนะฝั่งเลือกเป็นอย่างนี้มาดูฝั่งคัด
อ่าฟังเลือกอ่า ครับ ครับ
ฝั่งคัดเนี่ยเขาคัดอย่างนี้ครับ คือเราเลือกไป4อันดับ
admission มันเลือกได้สี่อันดับนะฮะเนาะ
เราเลือกไป4อันดับ
ครับ
การเลือก4อันดับของเราเนี่ยเขาไม่สนใจเขาจะดูว่าอันดับหนึ่งเราเลือกอะไร
โอเค
เขาจะเอาคนที่เลือก มาแข่งกัน
อืมครับ
ไม่เลือกไม่แข่ง
อ่าอ่า
สมมุติว่าอาจารย์ต้นเลือก อักษรจุฬา
อ่าอักษรจุฬา
ผมไม่เลือก
ก็ไม่ต้องมาแข่งกัน
ผมกับอาจารย์ต้นไม่เกี่ยวข้องกัน
โอเคโอเค
แอดมิชชั่นนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยเพราะว่าต่างคนต่างไม่เลือก
ไม่เกี่ยวข้องโอเคครับ ครับ
อาจารย์ เลือก อักษรจุฬาเขาจะเอาคนที่เลือกอักษรจุฬามาเรียงเลย
มาเรียงกัน
มาเรียงคะแนนเลย
ครับครับ
อาจารย์ต้นได้กี่คะแนนคนอื่นได้กี่คะแนนเรียงเรียงเรียง
ครับครับ
อักษรจุฬารับกี่คน สมมุติว่ารับ100คน
ครับอาจารย์
เขาก็จะขีดเส้นใต้ที่100
อืม
ใครได้ที่101เนี่ยเกือบได้ นะ
ครับ
คนที่ได้ก็คือที่100ที่ 1ถึงที่100
ครับ ครับอาจารย์
คะแนนต่ำสุดที่เราปรากฏออกมาก็เลยสูงสุดก็คือที่1 ต่ำสุดก็คือที่ 100เพราะฉะนั้นคะแนนต่ำสุดมันเกิดจากคนเลือกมันไม่ได้เกิดจากการตั้งไว้
ที่หนึ่ง ที่รีลอดครับ ครับ อืมอืม
นะครับ
ครับ
โอเค
อ่ะอันนี้ฝั่งของการคัดนะครับ
ฝั่งของการคัด
ครับ
สมมุติว่า อันดับหนึ่งเราไม่ได้
ครับอาจารย์
เขาก็ไม่ได้รังเกียจรังงอน เข้ามาดูว่าอันดับสองเราเลือกอะไร
ครับ
สมมุติอันดับสองอาจารย์เลือกศึกษาศาสตร์
อ่า
ศิลปากร
ผมก็ไปแข่งกับศึกษาศาสตร์
คนที่เลือกศึกษาศาสตร์ศิลปากรทุกคนมาแข่งกัน
โอเค ครับครับ
นะครับ กติกามันก็เป็นอย่างนี้
อืม
สมมุติว่าสองไม่ได้ก็มาดูที่สาม
ไล่ลงไปเรื่องสิครับครับ
ไล่ลงไปเรื่อยๆสมมุติว่าเราเลือกอันดับหนึ่ง วิศวะ
อ่า
จุฬา
นะครับ
ไม่ติด
ครับ
อันดับสองวิศวะเชียงใหม่อาจจะติด
อืม
ก็ได้
ครับ
แต่สมมุติว่าเราเลือกอันดับหนึ่งเราเกษตร
ครับอาจารย์
อันดับสองเราเลือกวิศวะจุฬา
ครับ
ทั้งที่เกษตรมันน่าจะคะแนน ต่ำกว่านะ
ถูกถูก
สมมุติเราสอบได้ที่หนึ่งประเทศเลย
ครับ
แล้วเราเลือกอันดับหนึ่งเกษตร
อืม
อันดับสองจุฬาวิศวะจุฬา
ก็ต้อง จุฬาวิศวะครับ
เราจะ เปลี่ยนเป็นเอาวิศวะจุฬาได้ไหมถ้าประกาศผลแล้วติดเกษตร
ต้องได้ที่หนึ่ง
ไม่ได้เราจะเปลี่ยนไม่ได้
อือฮึ
ต่อให้เราได้คะแนนสูงเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
มันอยู่ที่การเลือก
อืม
เราเลือกอะไรไว้อันดับหนึ่งถ้าเราแข่งเราติดแล้วก็ติดเลยไม่ใช่ติดอันดับหนึ่งมาสละสิทธิ์เอาอันดับสองไม่ได้
ไม่ได้โอเคโอเค
ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกก็สำคัญ
ครับ
ครับ ทีนี้ประเด็นมันมีอย่างนี้
ครับ
ไอ้ที่เราทำมาเนี่ยเนื่องจาก eduzone.com ทำมา15 ปีสมัยก่อนที่ผมทำมาผมมาดู วิธีการคิดอย่างนี้มันถูกหรือเปล่า
อ่า
เพราะว่าเราเห็นเด็กหลายคนคะแนนน้อยๆสอบติด
ครับ
เด็กบางคนนี่คะแนนสูง สูงกว่าคะแนนสอบปีที่แล้วทั้ง 5-6%
สูงคะแนนตะ ครับไม่ติด
ไม่ติด
อือฮึ
ไปไล่เช็คข้อมูลดูปรากฏว่ามันเกิดจากการเลือก
ครับ
เวลาคณะบางคณะพอคะแนนต่ำมาเด็กแห่กันเลือกเต็มเลย
อืม นั่น
พอแห่กันเลือกคะแนนก็วิ่งสูงเลย
ถูก
ไอ้คณะบางคณะคะแนนสูง เด็กไม่เลือกก็กลายเป็นคะแนนต่ำครับมันเกิดจากการเลือก
อื ม เกิดจากการเลือก
เหมือนซื้อหุ้น
ครับครับ
ทีนี้เราก็เลยทำ แบบจำลองเพื่อช่วย
ช่วยเด็ก
จะเห็นว่าใน Eduzone มีแบบจำลองการเลือกคณะ
ครับ
เด็กยิ่งคือเด็กที่จะสอบเข้ามหาลัย ในสมัยที่ผมทำ Eduzone เด็กแทบทุกคนจะเข้ามาเลือกคะแนน
มาใช้โปรแกรมนี้
มาใช้โปรแกรมนี้เพื่อเลือก
ครับลองประเมินก่อนลองดูวางแผนดูเฮ้ยถ้าเลือกไอ้วิศวะที่อันดับหนึ่งมีโอกาสติดไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ลองประเมิน ทีนี้พอเขาทำอย่างนี้ปั้งเนี่ยเราเลือกกันเยอะๆเนี่ยก็กลายเป็นว่า
ครับ
มันเหมือนการสอบจริง
ครับ
คะแนนก็เลยออกมาจริง
ครับ
เราก็เลยประมาณได้ว่าไอ้คะแนนต่ำสุดในปีที่จะถึงเนี่ย
ครับ
มันควรจะเป็นกี่คะแนน
พูดง่ายๆคือมันมี community ที่อยู่ในนั้นมาใช้มีเด็กที่มาใช้ในณปีนั้นอยู่
ใช่
เราก็เลยรู้แนวโน้มว่าเฮ้ยไอ้คณะเนี้ยมันคนเลือกเยอะไหมอะไรเยอะไหม
อ่า อ่า อ่า
ครับ คราวนี้พอเรารู้ปุ๊บคะแนนที่เราได้ มันมีคนเลือกเยอะคะแนนที่มีโอกาสติดมันก็เลยเป็นโปรแกรมของที่อาจารย์เกิดขึ้นมานะครับ
ก็มันมีเด็กอยู่มันมีบางปีเนี่ยเราประมาณเลยเมื่อก่อนนั้นสมัยก่อนมันมีแพทย์จุฬาสอบอยู่ด้วยนะฮะมันไม่ได้แยกออกไปนะ
ครับ ครับ อืมอืม
ปีนั้นประมาณเราเคยประมาณแพทย์จุฬาคะแนนจะต่ำลง
อืม
เด็กที่เลือกนะสมมุติว่าเลือก ถ้าปีนั้นเลือกแพทย์จุฬากลายเป็นแพทย์ที่มีคะแนนต่ำที่สุดในประเทศ ต่ำกว่าแพทย์สงขลาต่ำกว่าแพทย์ขอนแก่นต่ำกว่าแพทย์มช.
เพราะกลัวใช่ไหมฮะอาจารย์ที่
คือคะแนนแพทย์มันสูงปีนั้น
ครับครับ
แล้วเราดูเฮ้ยเด็กไม่เลือกอ่ะ
ไม่เลือกเพราะคะแนนมันสูงอ่ะ
ไม่เลือกเราก็ว่าแพทย์มันต้องคะแนนต่ำลงเราก็โปรแกรมมันก็ประเมินออกมาคะแนนมันต่ำลงเราเองก็ยังแปลกใจ
ครับ อืมอืม
นั่นแหละครับคือที่มาของโปรแกรมมันมีกรณีหนึ่ง
อืม ครับอาจารย์
ในปีนั้นเนี่ยมันมีวิศวะมช.รับ
ครับอาจารย์
278คน
อ่า
มีคนสมัครทั้งหมดเลือกนะ 400คน
ครับ อืม
ปีนั้นคนเลือกวิศวะมช.น้อยมาก
น้อย
เพราะว่าธรรมดาน่าจะเลือกเยอะกว่า400คน
ถูก
เพราะรับ278น่าจะเลือกเยอะกว่านั้น
ครับ
แต่ว่าที่ไม่เลือกเพราะว่าวิศวะมช.ปีนั้นมัน 47% เปอร์เซ็นต์ต่ำสุดคนที่สอบได้47
อ๋อ
48บางคนเลือกเภสัชบางคนเลือกเทคนิคการแพทย์
ครับครับ
หลายคนก็หลีกเลี่ยงที่จะเลือกวิศวะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นคนเลือกน้อย ปรากฏว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้ เลือกน้อยนี่ยังไม่พอ
ครับ
มันเลือกน้อยแบบประเภทอันไม่ได้เลือกไว้อันดับหนึ่งด้วยเช่นอันดับหนึ่งเลือกวิศวะจุฬาอันดับสองเลือกวิศวะมช
อืม
400คนเนี่ยคนเลือกแบบนี้ติดวิศวะจุฬาไปคนนึงละ
จุฬาไปแล้ว ครับ
จาก400เหลือ
เหลือ399อ่ะ
399อีกคนหนึ่งเลือกเภสัชติดเภสัชไปเหลือ
98
398เพราะไอ้คนที่เลือกนี่รู้แล้วจะมีคะแนนเยอะๆพอเห็นคะแนนต่ำสุดมันเยอะ
ครับอาจารย์ ครับ
ก็กลายเป็นว่าวิศวะมช.ปีนั้นรับ278คน ติดคณะอื่นเลือก400คนติดคณะอื่นไปแล้ว200คน
เต็ม โอ้โห
เหลือคน200คนมาแข่งกัน
แล้วรับตั้ง298
278
278
ก็แปลว่าทุกคนติดหมด
อืม
ดังนั้นในปีนั้นใครสอบได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ติดขอให้เลือก
โอ้1%ยังติดเลยเนี่ยถ้าอยู่เรื่องนั้น
ถูกต้อง แล้วเขาไม่ได้มีเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์จะไม่รับ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้บอกเนี่ยว่าไม่รับพวกไหนโง่เกินไปไม่รับ
อืมอืมอืมไม่เกี่ยว ครับ
ไม่บอก
ครับ
ไม่น่าเชื่อนะ ว่ามีเด็กมหัศจรรย์เรียกว่าไม่รู้อันเอาอะไรมาคิดนะ
<chuckles> ครับครับ
สอบได้ 18%
ครับ
ถ้าเราสอบได้ 18% เนี่ยปกติเราไม่เลือกคณะละ
ถูก
เพราะดูไปในใบเลือกคณะเนี่ยดูยังไงไงก็ไม่ติดไม่ติดอะไรเลย
ไม่มีโอกาส ครับ
จะคณะอะไรก็ไม่ติด
ครับ
18% ต่ำสุดไม่มีมันต้อง30 กว่าเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยถึงจะติด
ครับอาจารย์
ถ้าในใบสูงต่ำแต่เจ้านี่เลือก
อืม
แล้วยังไม่เลือกอะไรไม่เท่าเลือกวิศวะ
ครับอาจารย์
ผมว่าแบบประเภทเลือกอะไรเท่อะเวลาใครถามเนี่ยมันรำคาญอะ
บ้าไหม <laughs> อ่า ครับ
รู้ก็รู้ว่าแม่ง
อ่าอ่าอ่า
แบบโง่อยู่แล้วอะเสือกมาถามอยู่นั่นอะเลือกอะไรเอ็นอะไรอะไรเอ็นวิศวะไม่ได้บอกว่าจะติดเนี่ยว่ะ
อ่าอ่าแต่บอกไว้ก่อนว่ากูเลือกวิศวะอ่าครับ
มันสะใจมันอะ
ครับ
เลือกด้วยความสะใจ ประกาศผลมาเนี่ยติดนี่แบบโอ้โห ผมว่าคือคนเนี่ยปกติเนี่ยถ้าติดปุ๊บมันดีใจนะเขาเที่ยวประกาศไปทั่ว
ครับ ถูกครับ อืม
ผมว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยพอติดปั๊บเนี่ย ไม่บอกใคร
เอ้าทำไมอาจารย์
กลัวเดี๋ยวทบวงรู้เมื่อก่อนมันเป็นทบวงมา กลัวทบวงรู้อ่ะเดี๋ยวพอไปบอกปุ๊บเพื่อนบอกเฮ้ยไอ้นี่ติดไอ้นี่ติดเดี๋ยวไปแจ้งทบวงอ่ะเดี๋ยวทบใช่ป่ะเพราะไม่คิดหรอกว่าติดจริงๆเขาคิดว่าเสร็จเราเว้ยมันต้องมีอะไรพลาดแน่
เออเออ เออเออ เออ อ่าอ่า เออเออ อ๋อไอเด็กคนนี้เลยกลัว
กะว่ามีการผิดพลาดแน่ๆนะครับ
เงียบ โอ้โห
อันนี้เนี่ยรู้แล้วเก็บเงียบเลย
เออเออ
เนี่ยเหตุอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือที่มาของเรา
อืม ครับครับ
นะฮะ Eduzone ก็เลยประเมินด้วย วิธีนี้
ครับ
อันนี้ก็จะได้หายคลายกังวลกันเพราะว่าเด็กก็มาถามใช่ไหม
ครับ ใช่ครับมีเด็กมาถาม
อาจารย์ต้นก็มาถามผมว่า
ครับ
อย่างนี้เนี่ยอยากให้เล่าให้ฟัง
ใช่ฮะ
ก็มาเล่าให้ฟังว่าที่มาที่ไปของมันเป็นยังไง
ครับ ครับ
ทีนี้ความแม่นยำเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการเลือกกันมี
ครับมีการมาใช้มีการครับ
มาใช้ มันมีเหมือนกันนะมีคนถามบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาคะแนนปลอมๆมาใส่มันจะก็ทำให้โปรแกรมมันบิดเบี้ยว
อืม อ่าอ่าครับครับ
อันเนี้ยก็บิดเบี้ยวจริง
ครับ
แต่ว่าก็ใครจะจำนวนเยอะๆมานั่งใส่เนาะ
ถูกมันเยอะมันไม่ได้ใส่แค่ช่องเดียวอย่างมันหลายอย่าง
ใช่แล้วก็ไม่ใช่ใส่คนเดียว
ครับ
นะคนคนหนึ่งก็คงไม่ทำให้มันบิดเบี้ยวได้มากมาย
ครับครับอยากให้อาจารย์แนะนำหน่อยว่าแล้ววิธีหรือหลักการในการเลือกคณะเนี่ยถ้าเกิดผมเป็นคนเลือกหรือน้องทางบ้านเป็นคนเลือกเนี่ยเขาจะต้องใช้ยังไงเลือกตามคะแนนหรือเลือกยังไง
โอเคห ลักการผมง่ายมากเลย
ครับอาจารย์
หลักการผมก็คือว่า คุณอยากเรียนอะไรอ่ะ
อ่ะ
แล้วคุณอยากเรียนรัฐศาสตร์อันดับหนึ่งเลือกอะไร
ก็คุณเลือกรัฐศาสตร์
ถูก
แต่คะแนนไม่ดีอ่ะก็ควรจะเลือก
คะแนนไม่ดีก็เลือกรัฐศาสตร์ก็เราอยากเรียนเนี่ย
อ่ะโอเค อ่ะโอเค
เลือกตามอยากเรียน
หนึ่งเลือกตามอยากเรียนครับ
อย่าไปคิดเลือกตามคะแนน
โอเค
ถ้าจะเลือกตามคะแนนเนี่ยเรามีความหลากหลายนะ
ครับ
เราอยากได้หลายอย่างนะ
อืม
ชีวิตนี้ยังไม่รู้จะเป็นอะไรขอให้คะแนนมันเป็นเทพยดาตัดสินชีวิตเรา
<chuckles> ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยไปใช้โปรแกรม EZ ใน Eduzone
ใช่ EZ for Cat
ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์
ครับ
นะแล้วก็แม่นยำ
ครับ ครับ
อย่างนี้เนี่ยไปใช้
โอเค อ่ะหนึ่งเลือกตามที่อยากเรียน ครับ
เลือกตามเทพยดาฟ้าดินกำหนดอันนั้นนะก็คือเอาคะแนนดูเป็นหลัก
ครับ ครับ
ก็ไปใช้แบบนั้น
โอเค
แต่ผมแนะนำว่าจริงๆเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอ
โอ้โหสำคัญ
อันนี้เรื่องสำคัญ
ครับ
เดี๋ยวรายการต่อไปอาจจะเป็นเรื่องของการค้นหาตัวเองนะครับ
การค้นหาตัวเองครับครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นห่วงมาก
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยอย่าว่าแต่เด็กที่ม.6 นะ
ครับ
บางคนอยู่ปี 4ยังมาถามอาจารย์จะเรียนอะไรต่อดี
อ้าวแล้วเรียนมันจะจบเลย
จะทำงานอะไรดีเนี่ยไม่รู้ว่าเรียนตามหน้าที่นะเกิดมาเพื่อเรียนเรียนอย่างเดียวเลยเป็นมนุษย์เรียนเลยนะ
วันนี้น่าสนใจนะอาจารย์ ครับครับ
โอ้ น่าห่วงเพราะ
ครับ
มันต้องค้นหาตัวเอง แล้วจะมาเล่าให้ฟังในข่าวต่อไปนะ
ในคราวต่อไปได้ครับ
จะเล่าให้ฟังว่าเวลาคนค้นหาตัวเองเจอเนี่ยเด็กที่เป็นแฟนเพจผมเนี่ย
ครับ
อายุ18เองนะฮะมาเจอผมตอนอายุ14
ครับ
15แนะนำรู้จักค้นหาตัวเองได้ตอนนี้อายุ18รายได้ เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าแสนกว่าบาท
โอ้โหนี่น่าสนใจ
เป็นเจ้าของบริษัทออนไลน์ของตัวเองนะครับแล้วก็ทำของขายตัวเองนะฮะไม่ได้ขายยาไม่ได้
ครับครับ ครับ
อะไร
อันนี้เกริ่นไว้ก่อนอาจารย์เดี๋ยวครั้งหน้าได้คุยมีเรื่องราวดีๆในเรื่องการค้นหาตัวเองครับ
โอเค ทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลือกที่เราอยากเป็นนะครับ
ครับ
เราเลือกที่เราอยากรู้เรียนที่เราอยากรู้อ่ะ
ครับ
มันไม่เหนื่อย
อืม
มันมีความสุข
อืม
เพราะฉะนั้นอยากเรียนรัฐศาสตร์ก็เลือกอันดับ1รัฐศาสตร์2รัฐศาสตร์3รัฐศาสตร์4รัฐศาสตร์
ถูกอยากเรียนอะไรเลือกอันนั้นเลยเพราะแอดมิชชั่นเลือกศิลป์แบบเลือกอันนั้นเลย
ถูก ก็เวลาเด็กมาปรึกษาเราอะมาถาม
ครับ อืม
บอกอาจารย์ทำไงดีหนูซวยจังเลยติดสังคมมนุษยวิทยา
อืม
มันมีความซวยด้วยเหรอเวลาไปติดนะถ้าคุณไม่นะ
<laughs> ใช่ใช่
มันไม่มีเนี่ยไม่เลือกแล้วอยู่ๆนะผลเอนทานผลแอดมิชชั่นประกาศออกมาเอาคุณติดคณะนี้
ครับ สวยแล้วกูเดินไปติด
ไม่ได้เลือกแล้วดันไปติดอย่างเงี้ยถือว่าซวยอันนี้มันไม่ซวยนี่คือเลือกเอง
เออ สวย ครับ
ก็เราเป็นคนเลือกเองนะเลือกเองว่าไม่ได้อยากเรียนก็อย่าไปเลือก
ครับครับ ครับ
นะไม่ต้องไปเลือกตามคะแนนก็เอาที่อยากเรียนถ้ารู้อ่ะ
อยากเรียน ครับ
แล้วเขาบอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าหนูไม่ติดก็เรียนมหาวิทยาลัยเอกชน
ครับมี
เรียนมหาวิทยาลัยของรัฐบาลที่เขารับไม่อั้น
ครับ
ที่เขาไม่ลงกร ใช่ไหมเพราะเข้าจุฬายากกว่าลงกร
<laughs> ถูกถูก อ๋อโอเค
ไปเข้ารามคำแหงไม่ลงกร
ถูกเขา
ถูกไหมก็จบได้เหมือนกัน
<laughs> ครับครับ
นะครับแล้วก็จบมาก็ทำงาน
เออ ครับ
อาจารย์ก็เห็นเนี่ยคนทำงานประสบความสำเร็จเขาไม่ได้มาเช็คมาถามเลยว่าคุณจบที่ไหน
จบถูก
ใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
ขึ้นศาลก็ไม่ได้ มาจบจากไหนมาผู้พิพากษาก็ไม่ได้จบจากไหนมานะฮะ
จากที่ไหนมา ครับ
ในอำเภอผู้ว่าก็ไม่ได้จบจากไหนมานะฮะก็ต้องทำงานให้เก่ง
ครับ ครับ
รับผิดชอบให้สูง
ครับ
แบ่งปันให้มากก็จะสำเร็จเยอะ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคำแนะนำของผมวันนี้คือ
อืม
รู้จักตัวเองก่อน
รู้จักตัวเองครับ
นะครับถ้ารู้จักตัวเองอย่างแท้จริงแล้ว
ครับ
มหาวิทยาลัยยังไม่จำเป็นเลย
ครับ
ปริญญายังไม่จำเป็นเลย
ครับ
ครับ
อันนี้สำคัญ